สวัสดีครับทุกคนพบกับผมอีกแล้วครับ Kaling มานิวแนวทางการอัพแพ็คของ ทีมชาติอังกฤษนะครับที่ซื้อ 900 ทองนะครับใครซื้อมาแล้วลองเล่นแล้วมีความรู้สึกยังไงลองคอมเมนต์มาดูครับอันนี้ผมมาบอกแนวทางการอัพนะฉบับผมนะครับผมย้ำนะครับว่าเป็นแนวทางการอัพนะครับแนวทางการอัพมันมี100 ล้านวิธีนะครับผมก็คือ1ในแนวทางนั้นนะครับผมก็สามารถเลือกได้นะสามารถเลือกสรรได้นะครับว่าตัวไหนที่รู้สึกว่าผมอัพแล้วเข้ากับแนวทางที่ตัวเองเล่น สามารถนำไปใช้ได้หรือใครเราไม่ใช้แล้วมีความรู้สึกยังไงลองคอมเมนต์กันมาพูดคุยกันได้เลยครับผมมาอัพตัวแรกนะครับที่ผมจะบอกแนวทางการอัพนั่นก็คือผู้รักษาประตูของทีมชาติอังกฤษนะครับผมเป็นใครไปไม่ได้นะครับนอกจากจอร์แดนพิกฟอร์ดครับ พิกฟอร์ดจะมาในสไตล์ Offensive Goalkeeper นะครับเป็นผู้รักษาประตูที่ออกไป ตัดเกมนะครับผมจะอัพประมาณนี้นะครับ4 8 15นะครับจะได้ค่าพลังประมาณนี้เลยครับค่าพลังผู้รักษาประตู85ครับรับลูกปัดลูกที่83แล้วก็90นะครับ ป้องกันลูกระยะใกล้นะครับผม90นะครับยืนตำแหน่ง86นะฮะจัมป์86นะส่วนตัวผมเฉยๆนะสำหรับผู้รักษาประตูแต่ใครจะ full ทีมชาติอังกฤษส่วนตัวผมว่าไม่ได้แย่เลยครับสำหรับจอร์แดนพิกฟอร์ดนะครับผม ไปครับตัวต่อไปครับเป็นทางด้านกองหลังบ้างครับเป็นทางด้านจอห์นสโตนครับจอห์นสโตนนี่ค่าพลังเกมรับผมว่าใช้ได้มากๆเลยครับผมจะอัพประมาณนี้นะครับ4 4 10 11 1นะครับที่อัพ1ตรงนี้นะครับจะเพิ่มจำไปตรงนี้นะครับผมที่อัพมือผู้รักษาประตูตรงนี้ไปนะ จอห์นสโตนถ้าอัพตามผมจะตันที่98นะครับค่าพลังเกมรับจะประมาณนี้เลยครับมีค่าพลังเกมรับ94ครับการช่วยเกมรับ92ครับแย่งบอล93ความดุดัน92ครับ heading 91นะครับจัมป์91ความแข็งแกร่ง86 stamina 80นะส่วนตัวผมว่าจอห์นสโตนอาจจะช้าไปหน่อยนะครับมีความเร็วที่76นะครับ speed ต้น70ครับสำหรับจอห์นสโตนล่างนี้ครับ ต่อไปครับดีแคนไลท์บ้างครับดีแคนไลท์นะครับผมจะประมาณนี้นะครับ2 4 6 7 7 10นะครับผมเขาจะมาในสไตล์ box to box นะครับถ้าอัพตามผมจะตันที่99นะครับแต่จะได้ค่าพลังด้านในประมาณนี้เลยครับผม มีค่าพลังเกมรับ90ครับการช่วยเกมรับ97ครับแย่งบอล94ความดุดัน96 stamina 94นะครับผมแล้วก็มีความแข็งแกร่ง88 jump 80นะครับ heading 74นะ kicking power 80 speed 77 speed ต้น70นะครับใครอยากอัพตามสามารถอัพได้เลยนะสำหรับดีแคนไลท์ล่างนี้ครับ ไปตัวต่อไปกันบ้างครับตัวไปครับกองหลังอนาคตบัลลงดอร์ <laughs> นั่นก็คือแฮร์รี่แม็กไวเออนะครับผมจะอัพประมาณนี้เลยครับ4 6 6 13นะครับจะได้ค่าพลังประมาณนี้เลยครับได้ค่าพลังเกมรับ นะครับ93นะครับช่วยเกมรับ93ครับความดุดัน95ครับแย่งบอล92ครับHeading 90ครับความแข็งแกร่ง94 จัมป์83นะครับถ้าอัพตามผมจะตันที่97นะครับสำหรับแฮร์รี่แม็กไวเออนะครับผม ต่อไปครับเป็นทางด้านนะครับเบนชีวิลนะครับเบนชีวิลนะครับผมจะอัพประมาณนี้เลยครับผม 4 9 4 10 7 1 4 นะครับจะทำให้เบนชีวิลร่างนี้ตันอยู่ที่ 95 นะครับแต่ไส้ในเมื่อยืน LMF นะครับจะตันที่ 97 นะครับผมค่าพลังเด่นๆของเบนชีวิลร่างนี้นะครับผมจะเด่นไปทางด้านนะครับบอลยาวที่ 90 ครับ speed นะครับ 93 speed ต้น 90 นะครับจะทำให้เบนชีวิลร่างนี้นะครับมีจังหวะกระชากเข้าไปเปิดบอลได้ง่ายมากขึ้นนะครับเพราะว่าเบนชีวิลนะครับเป็นแบ็กสายเติมหรือว่าแบ็กสายเปิดอยู่แล้วนะครับใครที่ลองเล่นแล้วหรือว่าลองใช้แล้วเบนชีวิลเป็นยังไงลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยครับผม ไปครับไปตัวต่อไปครับ ตัวต่อไปครับเป็นตัวหนึ่งที่น่าจับตามองมากๆนะครับสำหรับเทนอเล็กซานเดอร์อาร์โนนะครับตัวนี้ตามจริงสามารถอัพไส้ในเป็น101ได้นะแต่อันนี้ผมอัพเป็นสาย balance นะครับสำหรับเทนอเล็กซานเดอร์อาร์โนนะครับผมจะอัพประมาณนี้นะครับ38789นะครับจะทำให้เทนนะครับมีความเร็ว stamina kicking power แล้วก็ค่าพลังเปิดบอลแล้วก็ค่าพลังลูกโค้ง balance กันแล้วก็สามารถกระชากหรือว่ามีค่าพลังเกมรับที่สามารถเอามาเล่น RB ได้นะเพราะว่าเทนล่างนี้นะครับบอกไว้ก่อนนะครับมาในสไตล์ full back finisher นะครับจะทำให้เทนนะครับหุบเข้าในนะครับไม่ได้ออกปีกนะอาจจะทำให้จังหวะนะครับเราเล่นเทนนะครับอาจจะไม่ได้เอาเทนล่างนี้เอาไปเปิดบอลนะครับ โอเคครับค่าพลังไส้ในเทนนะครับจะเด่นไปทางด้านบอลสั้นนะครับ93 บอลยาว 96 ลูกโค้ง 95 นะครับผมลูกตั้งเตะ 86 นะ speed 86 speed ต้น 81 Kicking Power 90 ครับ balance 96 นะครับสำหรับเทนอเล็กซานเดอร์อาร์โนล่างนี้ส่วนตัวผมว่าเป็นตัวหนึ่งที่น่าจับตามองมากๆเลยครับสำหรับแพ็คนี้นะครับผม ไปครับตัวต่อไปครับฟิลโฟเดนครับโฟเดนล่างนี้นะครับจะมาในสไตล์ Creative Playmaker นะส่วนตัวไม่ค่อยชอบสไตล์เท่าไหร่นะครับถ้ามาเป็น Hole Player จะดีมากๆเลยครับ โฟเดนล่างนี้นะครับถ้าอัพตามผมจะตันที่ 100 นะครับผมจะอัพประมาณนี้เลยครับ 3 7 7 8 11 นะครับจะทำให้ค่าพลังโฟเดนนี่ครับสีฟ้าเยอะมากนะครับไม่ว่าจะเป็น ball control ที่ 94 ครับ dribbling 92 ครับการไปกับบอล 90 ครับส่งสั้น 85ส่งยาว 80 จบสกอร์ 80 ลูกโค้ง 81 ครับ speed ที่ 90 ครับ speed ต้น 92 ครับ kicking power 91 ครับ balance 95 stamina 92 นะครับจะสามารถยืนได้หลายตำแหน่งมากเลยนะสำหรับโฟเดนล่างนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นหน้าเป้าหน้าต่ำกลางรุกแล้วก็ CMF ปีกต่ำด้านซ้ายปีกต่ำด้านขวาปีกซ้ายปีกขวานะครับเป็นตัวสารพัดประโยชน์หรือว่าอะไหล่ชั้นดีๆนี่เองนะครับสำหรับโฟเดนล่างนี้ไปครับข้ามไปตัวต่อไปครับ ตัวต่อไปครับเป็นกองหน้าของทีมชาติอังกฤษนั่นก็คือโอลี่วัสกินนะครับวัสกินล่างนี้จะมาสไตล์ Goal Poacher นะฮะถ้าอัพตามผมจะตันที่ 98 นะครับผมจะอัพประมาณนี้เลยนะครับ 10 4 12 5 4 นะครับจะทำให้โอลี่วัสกินนะครับจะมีค่าพลังเด่นๆก็คือค่าพลังเกมรุกที่ 93 นะครับผมจบสกอร์ 90 ครับ Heading 80 ลูกโค้ง 78 นะ speed 90 ครับ speed ต้น 88 Kicking Power 83 Jump 86 Balance 84 Stamina 89 เลยนะสำหรับโอลี่วัสกินตัวนี้นะครับถ้ายืนหน้าเป้านะครับจะตันอยู่ที่ 98 นะครับถ้ายืนปีกซ้ายปีกขวาในค่าพลังด้านในจะเหลือ 94 นะไม่แนะนำเท่าไหร่นะครับสำหรับโอลี่วัสกินไปยืนปีกซ้ายปีกขวานะแนะนำยืนหน้าเป้านะเพราะว่าจะได้ไม่ off style ด้วยนะครับผม ไปครับไปที่ตัวต่อไปครับนั่นคือกอร์ดอนนะครับ กอร์ดอนนะครับร่างนี้ผมจะอัพประมาณนี้เลยครับ 4 4 11 9 5 นะถ้าอัพตามผมจะตันที่ 97 นะครับผมจะทำให้กอร์ดอนร่างนี้นะครับมีค่าพลังเด่นก็คือ speed นะครับที่ 92 speed ต้น 95 ball control นะครับ 90 dribbling 92 นะครับการไปกับบอล 81 นะครับจบสกอร์ 80 ลูกโค้ง 80 นะครับจะทำให้กอร์ดอนนะสามารถตัดหรือว่าออกไปริมเส้นเปิดบอลได้นะครับผม stamina 83 นะส่วนตัวเฉยๆนะครับสำหรับตัวนี้ข้ามไปตัวต่อไปครับตัวต่อไปครับเป็นกองกลางนะครับผมของทีมชาติอังกฤษนั่นก็คือคอนเนอร์กาลาเกอร์ครับคอนเนอร์กาลาเกอร์นะครับผมจะอัพประมาณนี้นะครับ 91 574 นะครับจะทำเป็นสาย balance มากกว่านะครับผมจะทำให้คอนเนอร์กาลาเกอร์ล่างนี้นะครับมีค่าพลังเด่นๆที่ ball control 90 ครับ dribbling 86 ครับการไปกับบอล 92 ครับส่งสั้น 88 ครับส่งยาว 85 นะครับมีค่าพลังความดุดัน 85 นะ speed 80 speed ต้น 74 kicking power 84 stamina 99 เลยนะคือวิ่งได้ทั้งเกมเลยนะสำหรับคอนเนอร์กาลาเกอร์ตัวนี้นะครับผม ไปตัวสุดท้ายครับตัวไฮไลท์หรือที่หลายคนอยากเอามาใช้นั่นก็คือจูดเบลลิงแฮมนะครับเบลลิงแฮมร่างนี้จะตันที่ 102 นะถ้าอัพตามผมนะครับมีค่าพลังเกมรุกที่ มีแนวทางการอัพอยู่ประมาณนี้นะครับ 4 6 9 9 5 นะครับจะทำให้จูดเบลลิงแฮมร่างนี้นะครับมีค่าพลังเด่นๆก็คือเกมรุกที่ 90 ครับ ball control 91 ครับ dribbling 88 ครับการไปกับบอล 92 ครับส่งสั้น 90 ครับส่งยาว 82จบสกอร์ 85 ลูกโค้ง 70 ครับมี speed ที่ 84 ครับ ความเร็ว speed ต้นที่ 81 ครับ Kicking Power 84 Balance 90 Stamina 90 ครับร่างนี้จะสามารถยืนในตำแหน่ง AMF แล้วก็ CMF ได้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับแพ็คนี้นะครับ แนวทางการอัพแพ็คทีมชาติอังกฤษนะครับ ใครเปิดได้ ใครซื้อแพ็คนี้แล้ว ลองเล่นตัวไหนอัพตัวไหนแล้ว เล่นตัวไหนเข้ามือหรือว่าเล่นตัวไหนเป็นเพชรในตมลองคอมเมนต์มาหน่อยครับ ถ้าผมซื้อแพ็คนี้ควรรีวิวตัวไหนลองคอมเมนต์มาหน่อยนะครับ ใครอยากให้รีวิวตัวไหนในแพ็คนี้ลองคอมเมนต์มานะ ถ้าผมซื้อเดี๋ยวผมจะมารีวิวให้นะครับผม หรือใครลองเล่นตัวไหนแล้วรู้สึกเข้ามือจะจัดลองมาแนะนำกันได้นะครับเผื่อผมอยากจะลอง เอามาใช้ดูนะครับผมสำหรับแพ็คทีมชาติอังกฤษดูนะครับว่าตัวไหนที่จะเป็นเพชรในตมหรือตัวไหนที่สามารถเอามาเสริมทัพในแนวรับแนวรุกของทีมจิสโมสรหรือทีม ID หลักผมได้ขนาดไหนก็ลองคอมเมนต์มาดูครับก็มานี้สำหรับคลิปนี้นะครับคำพูดคำจาใดไม่เหมาะสมหรือข้อมูลตรงไหนผิดพลาดก็ขอโทษขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับก็ใครที่ชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมไปตามอย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับย้ำเสมอนะครับว่านี่คือ1แนวทางใน100ล้านแนวทางนะครับใครที่อยากนำไปใช้ก็สามารถนำไปใช้ได้นะครับผมหรือใครนำไปใช้แล้วหรือมีแนะนำกันได้นะครับแบบมีแนวทางการอัพแบบใหม่